ไอ้หนู เชื่อหรือไม่ว่าข้าสามารถทำให้จิตวิญญาณของเจ้าบุยบินได้ภายใน3กระบวนท่าณตอนนี้ข้าสง่างามโว้ยเพียงแค่ลองแล้วจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ต้องการใช้ดาบบินเพื่อลอบโจมตีงั้นเหรอร่างกายอมตะของข้าไม่มีวันแตกหักเอาใดๆก็ไม่สามารถทำอะไรข้าได้ท้ายที่สุดทุกคนต่างก็มีจุดอ่อนเจ้าก็ไม่ใช่เทพอะไรใช่ไหมหุบปากเหม็นๆของเจ้าซะข้ารำคาญแล้วไม่รอช้าบินฟันกะโหลกมันเลยย่าข้าไม่ได้โง่หรอกจะให้จะฟันง่ายๆย่าเราเอาไว้สู้กันให้ตายไปข้างหนึ่ง ข้าจะกินเนื้อเจ้าเอ๊ะอะไรเนี่ยหวัดดีนักข้าจะส่งเจ้าไปลงนรกเองข้าต่างหากเล่าที่จะส่งเจ้าไปลงนรกข้าจะคืนเจ้าสู่อาณาจักรสวรรค์ไม่ใช่เหรอสิ่งที่จะทำให้เจ้าประหลาดใจยิ่งขึ้นยังมาไม่ถึงไงเสี่ยวเฉินระวังตัวด้วยกลับสู่อเวจีเถอะไอ้สันนรกถ้าเป็นแบบนี้มุมนี้ข้าจะซ่อนตรงไหนล่ะการสลับครั้งที่สองจ้องตาเลย ดูฟันข้าสิสวยไหมมันจะสลับบ้าบออะไรคงมันวะ หมัดและศอกกระหน่ำเข้าไปไม่ยั้งย่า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 ทีบส่งออกไปเลยย่า
ไอ้บ้านี่
ผ่านไปแล้ว3กระบวนท่าดูเหมือนว่าเจ้าเป็นเพียงหมอนเท่านั้นด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวพลังที่แท้จริงของข้าก็ถูกโยนเข้าไปสู่ความวุ่นวายและการดำรงอยู่ที่ก้าวข้ามแห่งความลำบากนั่นช่างน่ากลัวอย่างแท้จริงไอ้หนูอย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังวางแผนอะไรอยู่จะแค่อยากชะลอเวลาและรอภัยพิบัติล้มเลิกความคิดนี้ซะความหายนะที่รวดเร็วนั้นใช้เวลาเท่ากับธูปหอมหนึ่งดอกจะเปิดใช้งานหลังจากนี้เท่านั้นก่อนหน้านั้นแม้แต่10 คนก็ยังไม่เพียงพอที่ข้าจะฆ่าให้ตายเจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงจัดชุดดาบไม่ใช่เพื่อโจมตีแต่เพื่อปกปิดเท่านั้นเอ๊ะอะไรเนาะ การก่อตัวของความรกร้างแปดอัศนีภัยพิบัติจากสวรรค์เหรอพระอินทร์พระพรหมยมราชเอ้ยหนีไปก่อนเรา วันนี้เป็นวันตายของเจ้าเจ้าพร้อมที่จะลงนรกแล้วหรือยังถ้าพร้อมข้าจะส่งเจ้าไปเองแทงเข้าไปที่ช่องท้องให้มิดดาบเข้าไปเลยย่า เจ้าไม่มีโอกาสรอดชีวิตหรอกไปตายซะไอ้เปรตเสลดบ้าเอ้ยจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพอย่างแน่นอนต่อยเข้าไปให้เต็มเดียวย่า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 วิญญาณหลุดออกจากร่างฟ้าร้องและพาลงมาสั่นสะเทือนดินแดนรกร้างอย่างโกลาหลไอ้บ้านี่แบบนี้ไม่รอดแน่ เย่เฉินพี่นาด้วยเหรอท่านเจ้านายท่านเจ้านายคะเย่เฉินเจ้าอยู่ไหน ท่านเจ้านายได้ยินข้าไหม โอ้ยโอ้ยร้อนชะมัดเลยตกนรกทำไมถึงร้อนเยี่ยงนี้ไม่ใช่เฉียวเฉินนี่นะข้าไม่รู้ว่าเป็นเพราะฟ้ามันพาและพลังจิตที่วุ่นวายข้าควรจะทำยังไงดีล่ะเสี่ยวเฉินเอ้ยเสี่ยวเฉินลงสู่พื้นดินเลยไอ้หนูน่ารำคาญจงตายไปพร้อมกับปูของข้าซะตราบใดที่ข้าจัดการกับสาวน้อยสองคนนี้ได้โลกก็จะสงบสุขไปเองเป็นเพราะพวกเจ้าแท้ๆค่อยๆค่อยๆเดินเดี๋ยวพวกมันจะรู้ตัวซะก่อน ฟันหัวมันเลยย่าจะลอบกันพวกเรางั้นเหรอไม่มีทางเป็นไปได้หรอกต่อยขึ้นไปย่า
เซียวเฉินท่านเจ้านายคะ
ให้ตายเถอะมันอันตรายมาก ข้าคิดว่าตัวเองจะขาดอากาศหายใจตายในที่นั่นแน่
เอ๊ะปล่อยน้องชายของเจ้าท่องโลกกว้างทงทงแบบนี้ได้ยังไงทุเรศชะมัดเลย
โธ่เอ๋ยเสื้อผ้าทั้งหมดถูกเผาหมดเกลี้ยงเลยไปหาเสื้อผ้าให้ข้าหน่อยดิ
ข้าเจ้านาย
หากข้าไม่สามารถระดมพลังแห่งสายฟ้าข้าอาจไม่สามารถรับมือกับชายชราคนนี้ได้เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นอมตะอย่างแท้จริงแต่ยังติดอยู่ในโลกี
ทำไมเจ้าถึงปลอดภัยล่ะทั้งที่เจ้าก็ถูกโจมตีเหมือนกันอะ
บางทีอาจเป็นเพราะความโปรดปรานของเทพสถานการณ์ครั้งนี้ข้ารอดมาได้โดยบังเอิญดูดซับพลังแห่งสายฟ้าเข้าสู่ร่างกายซึ่งมีผลอย่างน่าอัศจรรย์ในการปรับแต่งกระดูกและกล้ามเนื้อนี่ไงเห็นไหม
อย่างนี้นี่เองนี่คือร่างกายผู้ชายเหรอข้าอยากสัมผัสมันจริงๆ
พี่สาวกำลังดูอะไรอยู่เหรอ
ข้ากำลังเพลิดเพลินกับทัศนียภาพอยู่
มีทัศนียภาพอะไรบ้างเหรอ
แค่ทัศนียภาพตรงโน้นสวยจ้าเอ๊ะนั่นคือ
เขามีผู้ช่วยเหรอเซียวลี่เจ้าเมืองลั่วหยุนรีบมารับพระราชโองการโดยด่วนเซียวลี่เจ้าเมืองลั่วหยุนยอมรับพระราชโองการซะนี่คือ
ราชทูตราชสำนักจักรพรรดิตะวันออกได้ลงมือแล้วเหรอ
<laughs> ท้ายที่สุดแล้วข้าคือเจ้าเมืองได้รับการแต่งตั้งโดยฝ่ายฝ่าบาทเป็นการส่วนตัวเป็นไปได้อย่างไรฟะไอเด็กเหลือขอข้าสามารถฆ่าเจ้าได้ทุกเมื่อที่ข้าต้องการ
เซียวเฉินโปรดอย่าหุนหันพลันแล่นเลยการไม่เคารพราชทูตเท่ากับไม่เคารพกษัตริย์เชียวนะดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งเซียนหยวนของเราเป็นเพียงกองกำลังเล็กๆในอาณาจักรตงหวงเราไม่ต้องไปรุกรานพระราชสำนักของจักรพรรดิหรอก
เซียวลี่น้อมรับพระราชโองการข้าได้ยินมาว่าเซียวลี่นำปัญหามาสู่ยุงเฉิงและสมรู้ร่วมคิดกับแปดตระกูลใหญ่เพื่อใส่ร้ายจงเหลียงและฆ่าผู้คนเพื่อล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งเป็นอาชญากรรมที่ไม่อาจให้อภัยได้ออกคำสั่งและปฏิบัติการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโธ่เอ๋ยอะไรล่ะเนี่ยมันเป็นบ้าไปแล้วไรสาระทั้งเพเนื้อหาไม่ถูกต้องเจ้าคงเคยได้ยินพระราชโองการของจักรพรรดิเช่นกันให้ฆ่าตัวตายซะนี่ข้าผิดเรื่องอะไรครับ
นี่เหตุใดจู่ๆกษัตริย์ถึงออกพระราชฎีกาลงโทษแบบนี้
ดูมันว่าราชสำนักตระหนักดีถึงความขัดข้องหมองใจของตระกูลสูเป็นที่รู้จักกันดีในศาลแต่ก็ขี้เกียจดูแลเมื่อเห็นว่าสถานการณ์ของซิลลี่จบลงเขาก็ดำเนินการไปตามน้ำเพื่อทำให้ตัวเองดูดีด้วยการตกรางวัลและลงโทษอย่างชัดเจน
ก็แค่โจรกระจอก
กษัตริย์อยากจะฆ่าข้าให้ตายข้าเป็นคนดีจะตายได้ยังไงนี่เลยยาอ้าวดูมันว่าเจ้าจะหนีด้วยวิธีไหนคิดอยากจะฆ่าข้าแล้วลอยน้ำด้วยมันจะง่ายขนาดนั้นได้ยังไงฟะบินให้ไกลสุดขอบฟ้าเท่าที่จะทำได้ยา อะไรเนี่ยมากลุ่มหัวหายใจไม่ออกแล้ว น่ากลัวชะมัดเลย
จริงสิมีหยดเลือดอีกด้วยกระชากลงมาเลยยังไม่ใช่ดีย่าแกล้งทำเป็นหัวหน้าคนร้ายแล้วกลับไปรายงานต่อฝ่าบาทได้ยินเปล่าขอรับซูชิวหยาจะสร้างความยุ่งยากครั้งใหญ่ในเมืองลั่วหยุนและสังหารผู้นำเก้าตระกูลเจ้าก่อความเสียหายวุ่นวายในเมืองอีกด้วยเจ้าช่างกล้าหาญยิ่งนัก ขอโทษด้วยข้าได้ทำทั้งหมดสิ่งที่เจ้าพูดหากเจ้ามีอะไรมาหาข้าได้เลยอย่างไรก็ตามกษัตริย์ทรงตระหนักในเรื่องนี้ว่าเซียวลี่และคนอื่นๆได้ทำความชั่วตั้งแต่แรกดังนั้นพวกเขาต้องรับผิดชอบเมืองนี้ไม่สามารถว่างจากเมืองแม้แต่วันเดียวซูชิวหยาในฐานะลูกหลานของตระกูลซูเจ้าสามารถดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองได้แต่เจ้าต้องทำบางอย่างให้สำเร็จก่อน
อะไรคะ
โธ่เอ้ยจักรพรรดิสุนัขตัวนี้ใช้ไหวพริบของเขาถึงที่สุดจริงๆตำแหน่งนี้เป็นของเราจะชัดแล้วทำไมเราต้องนัดหมายจากเจ้าอีกเล่า
อีหยาบคายมากเลยอะ
ครึ่งเดือนที่ผ่านมากลุ่มโจรเบียนได้ขุดหลุมศพของจักรพรรดิผู้ล่วงลับไปแล้วและตอนนี้ได้หลบหนีไปยังบริเวณใกล้เคียงเมืองลั่วหยุนหากเจ้าสามารถนำจับโจรเหล่านั้นมาลงโทษได้เจ้าจะได้รับการแต่งตั้ง
ชิยะจะออกไปจับผู้กระทำผิดโดยเร็วที่สุดอย่างแน่นอนอาจารย์คะพวกเขาไม่ได้ยินท่านเหรอ
การทดลองอันบ้าคลั่งที่กำลังใกล้จะตายบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องงี่เง่าไม่จำเป็นต้องฟังคำพูดของจักรพรรดิใดๆทั้งสิ้นเราจะไปเมืองหลวงของจักรพรรดิโดยตรงและก็กระชากเขาลงมาไปไปไปกันเลยทำท่าไม่ได้ยินก็พอเฮ้ยจะมาไปสิเฮ้ย
ทำไมพวกเขาไม่เพียงแต่ปฏิเสธเท่านั้นแต่ยังให้เจ้ารับผิดชอบสิ่งต่างๆนานาที่จะพูดออกไปไม่ดีไม่งามข้ารู้สึกกลัวอย่างมาก
พูดตามตรงข้าก็สับสนเหมือนกัน
แม้ว่าการแก้แค้นครั้งใหญ่จะสิ้นสุดลงแล้วจากนี้เป็นต้นไปเราควรจะทำอย่างไรอาตมากลุ่มโจรรอบเมืองลั่วยุนนั้นคงเป็นงานที่เป็นไปไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงการขาดกำลัง
นี่เป็นเรื่องง่ายปล่อยเป็นหน้าที่ของข้าก็ได้
จริงเหรอ
อาณาจักรตงหวงเมืองเชียนหลงตงหวงหลิงเว่ยฮ่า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 เด็กคนนั้นเรียกข้าว่าสุนัขจริงเหรอสิ่งที่ข้าพูดเมื่อกี้เป็นเพียงการถอดความจากสิ่งที่เย่เฉินพูดและข้าไม่กล้าดูหมิ่นฝ่าบาทแม้แต่น้อยขอรับ ไม่เป็นไรหรอกแค่เด็กคนนั้นเอง
ฝ่าบาทท่านไม่ต้องตื่นเต้นเพคะ
เจ้าไม่ได้พูดอะไรมากใช่ไหม ข้าทำตามพระประสงค์ของพระองค์ตั้งแต่ต้นจนจบขอรับข้ามีการสนทนาพูดคุยกับเขาเพียงครึ่งเดียวขอรับคราวนี้ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะผ่านการทดสอบหรือไม่ข้าเคยปฏิญาณไว้ว่าข้าจะไม่รบกวนเจ้าสองคนแต่ดูเหมือนว่าข้ากำลังจะผิดสัญญาชิงวูเอ๋ยอย่าตำหนิข้าเลยเวลาของข้ากำลังจะหมดลงแล้วจริงๆ